สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้าแนวทางของวันที่ 12เนาะวันศุกร์ประจำมื้อนี้เนาะห่างหายไปโดนจ้า ขอแก้ไขนิดหนึ่งอันนี้จอยเขียนไว้แต่ว่าวันที่8นี่เขียนไว้แต่บ่ได้ลงให้วันที่8นี่นะสิเป็นวันจันทร์เนาะ วันที่8เป็นวันจันทร์บ่ได้ลงให้จากกลับบ้าน ไปต่างจังหวัดก็เลยบ่ได้ลงให้จ้ะมื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อเนาะสำหรับแนวทางของเฮาแต่ละแนวทางก็เดี๋ยวสิทยอยลงให้จ้ะสำหรับ แนวทางของเฮาจ้ะสำหรับโพสต์นี้ที่ รอบเช้ารอบบ่ายของที่5วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลคร่าวๆกันก่อนเนาะ สำหรับนี่ที่วันที่5นี่แอดจอยเขียนโพสต์ไว้อยู่ วันศุกร์ ให้เด่น1กับ0จะรอบเสาพ้นเข้ามา085ล่าง58โอ้โห8บน8ล่าง58โอ้2เด้งเลยตัวนี้8558นี่บนล่างเลยตัวนี้เนาะ0ของเฮาไปอยู่หลักร้อยจะสำหรับ08ของเฮาจะขาดแค่หาตัวเดียว สำหรับรอบบ่ายจ้ะ875ล่าง488เดินดีคักเนาะ8558 48รอบบ่ายอีก สำหรับหากันเนาะเสายันบ่ายเลยรอบบ่ายก็โอ้โห875เนาะ สำหรับ84รอบบ่ายของเฮาจับคู่พลาดไปเนาะให้86 81 80 87 83มา48รอบบ่ายเข้าแค่เด่น8เนาะเด่น8วิรูด8เนาะจ้ะสำหรับ หุ้นนิเคอิอาทิตย์ที่แล้วนี่รู้สึกว่าสิจับทางยากอยู่เด้อเนี่ย ก็เบิ่งโพนมาเนาะ สำหรับเด่น8ของเฮานี่ ตัวประกบคู่นี่ขาดแค่8หาเนาะเบิ่งมารอบเสาเต็มๆเลย สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากสำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่12มื้อนี้อาจจะผลของที่11มาคำนวณหาเลขเด่นของมื้อนี้เนาะจะแนวทางของเฮาสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้สูตรสิยังเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะห่างหายไปหลายมื้อแล้วเนาะ รอลุ้นไปด้วยกันจ้า สำหรับผลของที่11นี่คือรอบเช้าผลน่าสิออก1 9 2 2 5เนาะเบิ่งรอบเช้ากับบนล่างเลยเนาะสำหรับวันที่11 192ล่าง2 5สำหรับรอบบ่าย250ล่าง83เนาะสำหรับผลของที่11เนาะจ้ะแต่ว่าผลแต่ละมื้อที่ผ่านมานี่บ่ขอสรุปให้ละค่ะเนาะสรุปให้แค่ วันที่5ละค่ะเนาะจ้ะเพราะว่าบ่ได้ลงเนาะ โอเคเข้าใจตรงกันเนาะจ้ะเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากด้วยละกันจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะโดยเฉพาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าแนวทางถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ลงให้ถ้าบ่มีเวลาก็บ่ได้ลงให้จ้าก็คือจังซี่แหละจ้าถ้าบ่มีเวลาก็คือปล่อยผ่านเลยบ่ได้ลงให้เลย บ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้ะ มื้อนี้นี่คือรอบเช้าให้เด่น8กับ7เช้ากับบ่ายมื้อนี้7 0 8กับ7วิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จะจับคู่8มื้อนี้เลขกระจายเด้อเนี่ย ตัวประกบคู่81 83 86 80เอา84หรือ87ดิ87ละกันจะคู่เด่น สำหรับเด่น7 2 71 70 73 75รอบบ่ายให้เด่น7กับ6เช้ากับบ่าย7 0ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า7 1 0 3 7 2 7 5สำหรับเด่น6 6 2 6 8ละกัน สำหรับโตเน้นจ้า นี่คือรอบบ่ายเด่น6เน้น68 63เด่น7เน้น70 71รอบบ่ายเด่น7เน้น73กับ70เด่น8รอบเช้าจ้าสำหรับเด่น8รอบเช้าเน้น87กับ83ละกัน สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้เนาะคอยมาปังๆละกันเนาะจ้ะลูกหายมื้อแรกเนาะหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะจ้ะอันนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกของสัปดาห์เลยเด้อนี่ที่ลงก็เป็นมื้อสุดท้ายของสัปดาห์อีกต่างหากเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะขอบคุณทุกการ รับชมเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้ะขอบคุณทุกคำห่วงใยจ้ะขอบคุณทุก คำคิดถึงเนาะมีพี่น้อง FC กะทักทายถามกันเข้ามาจะว่าหายไปไสเนาะไอ้จอยก็บ่ได้ไปไสจะไปต่างจังหวัดมาจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า